สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus ครับ วันนี้เราจะมากำหนดสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์และก็โน้ตบุ๊กในการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันนะครับผมคือการจัดสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการตัดต่อโดยใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนนะครับสามารถใช้โปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือถ้าเราไปหาคอมพิวเตอร์แบบไหนก็ได้มาใช้ในการตัดต่อโปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานประสิทธิภาพในการทำงานนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์และก็โน้ตบุ๊กว่ามันจะต้องใช้สเปคประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับสำหรับสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์และก็โน้ตบุ๊กนะครับที่ใช้ในการตัดต่อโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับถ้าเรามีความประสงค์ที่อยากจะจัดด้วยตัวเองนะครับให้คุณเลือกสเปคดังนี้ครับผมในส่วนของ CPU เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็น Intel Core i5 ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็น Generation 10 นะครับผมจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับในปี 2020 ก็ให้เรามองดูเป็น Intel Core i5 ที่เป็นตระกูล S Series นะครับผมอันนี้จะ support ในการทำงานหนักๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแรมเนี่ยผมแนะนำอยู่ที่8 GB ขึ้นไปหรือมากกว่านะครับถ้าทุกคนสามารถหา 16 GB ได้มันจะโอเคมากนะครับผมเพราะแรมเนี่ยมันจะช่วยทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเปิดโปรแกรมได้มากขึ้นนะครับได้ใช้โปรแกรมที่ต้องใช้แรมมากได้เยอะขึ้นนะครับผมซึ่งแรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับและนำ8 GB ขึ้นไปนะครับหรือถ้าคุณหามากกว่านั้นได้ก็จัดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอ GPU นะครับให้คุณเลือกเป็นของยี่ห้อ NVIDIA GeForce นะครับผมมีทั้ง GTX RTX MX นะครับให้คุณเลือกแบบไหนมาก็ได้นะครับ3อย่างนี้นะครับแล้วแต่งบประมาณที่คุณรับได้นะครับผมถ้าคุณไหวเท่าไหร่นะครับก็จัดนะครับผมแต่ขอให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับมีการ์ดจอแยกเพราะการ์ดจอแยกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ render ไฟล์เพราะฉะนั้นให้หาการ์ดจอแยกเอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ storage เนี่ยผมแนะนำเป็น SSD ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า SSD เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความเร็วที่แบบเต็มพิกัด ถ้าคุณจะมาใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน run โปรแกรมนะครับเครื่องคุณช้าระบมแน่ๆเพราะว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะมีความเร็วที่ช้าในปัจจุบันนะครับในที่นี้นะครับ SSD มันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับเป็นแบบ SATA ขนาด 2.5 นิ้ว แล้วก็เป็นแบบการ์ด M2 นะครับหรือถ้าคุณสงสัยเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ใช้ในการตัดต่อโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับคุณสามารถที่จะสอบถามกับเซลล์ของทางร้านได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น JIB Banana Advice แล้วก็ IT City นะคุณถามได้หมดนะครับแล้วก็เขาจะทำการจัดสรรเครื่องคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กได้ตรงตามที่คุณต้องการนะครับผมก็การหาสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการตัดต่อโปรแกรม Adobe Premiere Pro ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าทุกคนสงสัยหรืออยากรู้อะไรนะครับก็เม้นมาถามข้างล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับที่ช่อง IT on Start Plus ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แล้วก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย